สองยังไงคะ
ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
นี่หน่องตีวอลเล่
อ่า
ไม่ไม่ถึงผมสักทีเหรอ
ให้เกียรติเจ้าของด้วยสตูดิโอคุณแม่
อ่า
ให้เกียรติตรงนี้ด้วย
เรื่องเรื่องราวมาเกิดขึ้นสตูดิโอคุณแม่
ไปยัง
อ๋อ
อ่ะถึงขั้นต้องมาโพสต์ชี้แจงเลยหน่องขา
ครับผม
มาเคลียร์ใหม่อีกรอบมันคืออะไรยังไง
จากครั้งที่แล้วใช่ไหม
ใช่
ก็คือจริงๆอ่ะคือต้องบอกว่าหลังจากที่ผมผมได้สัมไปใช่ป่ะครับ
ใช่
คือผมไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าด้วยความที่อ่ะพอพอสัมเสร็จปุ๊บแล้วมันเหมือนกับมีมี feedback มา ผมก็เห็นว่าเฮ้ยมันกับมันไม่ค่อยโอเค
จากใครครับ
ก็จาก
ชาวเน็ตเหรอ
หลาย ๆ ฝั่งอะไรอย่างเงี้ย ผมก็อ่ะทำยังไงดีเหมือนกับ มันก็ต้องต้องแก้ไขในสิ่งที่เขาอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า เพราะว่าวันที่ผมพูดพูดไปวันนั้นน่ะคือผมไม่ได้มีว่าจะปิดบังหรืออะไรเลย เพราะผมก็บอกไปแล้วว่าโอเคผมผมผมจีบเขานะ ผมคุยกับเขาอยู่จริงนะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือทำเพื่อชาวเน็ตแต่แพรวาไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมแพรวา
โอ้โห คือ คือผมได้อ่านเหมือนกันนะ แล้วผมก็เหมือนกับมันไม่มีเรื่องอะไรอย่างนั้นนะ คือไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยครับ
อย่างตอนแรกชาวเน็ตเขาบอกว่าแบบดูไม่ชัดเจนตอบมันไม่
ครับ
สถานะตู้เพลง
ใช่ ด้วยความเป็นอย่างนั้นผมก็เลยอ่ะลงให้ให้ดูว่าอ่ะมันชัดเจนเลยนะ
มันทำให้เราไม่สบายใจหรอ
จริงๆไม่ไม่ได้ไม่สบายใจครับ ก็คือแค่ว่าเหมือนกับ คนอาจจะมองว่าผมปิดหรือเปล่า เข้าใจผิดหรือเปล่า ผมก็แค่ผมก็แค่อ่ะให้ให้เหมือนกับให้ให้รู้เหมือนกับให้ทุกคนรู้แหละว่าว่าผมชัดเจนนะ
อ่ะวันนั้นเป็นตู้เพลงวันนี้เป็นแฟนหรือยังคะตกลง
เอิ่มคือจริงๆอ่ะที่วันนั้น
อ่ะ
วันนั้น
ชัด
คือคือวันนั้นน่ะด้วยความที่ตอนที่ไปสัมอ่ะมันคือวันที่เอ่อสิบสามใช่ไหม
ใช่
แล้วถามผมว่าเป็นแฟนหรือยังใช่ป่ะผมก็ต้องตอบไปความไปตามความจริงว่ายังไม่ได้เป็น เพราะว่าด้วยความที่วันที่สิบเจ็ดเนี่ย มันเกิดวันเกิดเขา
แล้วไปขอเขาเป็นแฟนวันเกิดเหรอ
เดี๋ยวรอฟังเลย
ขนขนลุกเลยเนี่ยขนลุกเลยใช่ผมก็คิดเอาไว้อย่างนั้นแหละ
เออ
ใช่ก็คือก็คือเหมือนกับมีมีการคุยคือด้วยความที่วันนั้นวันที่สิบสามเนี่ยอาจจะถามว่าเป็นไหมคือด้วยความรู้สึกเนี่ยมันอาจจะใช่แหละ แต่ว่ายังไม่ได้มีการคุยอะไรกัน
อ่า
แต่วันที่สิบเจ็ดคุยกันแล้ว
คุยกันแล้ว
อะไรนะฮะ
วันที่สิบเจ็ดคุยกันแล้ว
คุยกันแล้วคุยกันแล้วครับ
ก็คือเป็นแฟนกัน
ครับผม
เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วข่าวมันไม่ได้มีคนเกี่ยว
อ๋อไม่คือจริงๆไม่มีเลยคือผมคิดเอาไว้อยู่แล้วแหละว่า คือด้วยความที่วันนั้นผมลงรูปอ่ะลงรูปวันวันที่สิบสามใช่ป่ะคือผมตั้งตั้งเหมือนกับตั้งใจเอาไว้ว่าจะลงวันที่สิบเจ็ดมีรูปมีแคปชั่นอะไรครบเรียบร้อยหมดแล้วพังหมดเลยใช่ก็คือต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย
อ่ะพอเป็นแฟนแล้วต้องดูแลเขาดีขึ้นไหม
ก็ก็ดูแลตามที่เท่าที่ผมทำได้แหละไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบ
อยากรู้ moment วันที่สิบเจ็ดขอเขายังไง
มันเป็น
โหขนาดนั้นแล้วเหรอ
พอพอที่เล่าได้พอสังเกต
ขนาดนั้นแล้วเหรอ
อยากเห็นความน่ารักของคู่เราไงแบบว่าดูแบบ
พอดีว่า
จะมีการขอ
พอดีว่ารถรถติดไฟแดงครับ
อ่าเอาแล้วยังไงต่อเอาดีๆนะพูดดีๆนะ
จบได้แล้วมั้งครับ จบได้แล้วมั้งครับ
<laughs> อย่าเล่นมากไปนะ
ครับ ก็ประมาณอย่างนั้นแหละครับ
อ่า
ก็มีการพูดคุยกัน
อืม
มีการตกลงอะไรยังไงกันบ้าง
ยังไม่จบนะครับ
เขาเขินไง
ฮะ
เขินไหม
เขินคือผมก็เขินเขาก็เขินคือด้วยความที่ อาจจะเหมือนกับคุยกันมานานแล้วแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยเพราะว่าด้วยความที่หลังจากโควิดเปิดมาปุ๊บเขาก็ทำงานผมก็ทำงานอย่างเงี้ยเลยเลยไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันเยอะ
อ่า แสดงว่าทุกวันนี้พี่ๆก็เขียนได้ว่าแพรวาแฟนหน่องได้แล้วใช่ไหม
เรียนเชิญครับ
ได้ ได้บอกที่บ้านก่อนไหมคะว่าเออเราจะเป็นสถานีนะนี้ไปแล้วนะ
ครับผม คือเนี่ยอย่างอย่างที่ผมเคยเคยพูดเอาไว้ทุกครั้ง
เออ
ว่าผมกับที่บ้านเนี่ยเรื่องนี้ไม่ค่อยได้คุยกัน
เออ
ใช่คือจะไม่บอกนะเฮ้ยว่าอย่างนี้อย่างง้นอย่างนี้นะ
แม่รู้พร้อมสื่อ
ฮะ
แม่รู้พร้อมสื่อ
แม่เขาอาจจะรู้อยู่แล้วแหละ
เออ
ใช่
แต่ว่าไม่เซอร์ไพรส์คุณแม่ใช่ไหมว่าคุณแม่แบบ เอ้า
อ๋อคือแม่เขา เอาจริงแค่แค่ ลูกอะไรนะ
เอาทันเราก็รู้แล้ว
แค่ลูกแค่ลูกมีคนคุยอ่ะอันนั้นมันถือว่า ในความคิดแม่คือเด็กคนนี้มีแฟนแล้วนะลูกคนนี้
ใช่แล้วแหละ
อ่า
มีแฟนแล้วเพราะมันคือเป็นอย่างเงี้ยของของของผู้ใหญ่แหละแต่ว่าความสัมพันธ์ของคนสองคนเนี่ยแม่อาจจะยังไม่รู้ว่ามันยังไงบ้าง
อ่า อืม
แล้วความคาดหวังคุณแม่จะเยอะมากไปกว่านี้ไหมฮะ
มากไปกว่านี้
แบบมันจะมีโอกาสขยับไปเยอะกว่านี้ไหมฮะ
โอ้ โอ้โหณตอนนี้คือเพิ่งเริ่มเองแม่เขาก็คงยังยังไม่ได้อะไรตัวผมเองด้วยก็คือก็ค่อยไปค่อยไปครับ
แต่ละเขาทำให้เราเหล็กเอ้ยเด็กลงไหมแบบเขา
สดใสไหมสดใสไหม
เออสดใส
สดใสไหม
เพราะเด็ก
ผมก็สดใสของผมอยู่แล้วนะฮะ ครับ
พบเด็กแล้วเป็นยังไงบ้างคะฮะพบเด็กเป็นยังไงบ้างคะ
เคยลองไหมนะฮะ
อย่ามาขิง
ครับผมก็
กลับมาครบอยู่ค่ะ
ก็เอา
ครบอยู่
ก็ก็ได้เห็นมุมมองอะไรใหม่ๆที่ที่ในยุคที่เรา ไม่ไม่ได้เจอพูดถึงเรื่องเพลงอะไรพวกนี้ด้วยเขาก็ฟังเพลงไปอีกอีกแนวหนึ่งอะไรเงี้ย
แสดงว่าเราก็ชอบร้องเพลงมากขึ้นนี่เหรอ
ผมเหรอผมก็ไม่ได้ร้องเพลงอะไรเยอะแยะครับมันมันรวมรวมรวมถึงเรื่องแบบร้านอาหารด้วยอะไรพวกนี้ครับ
จริงๆมันทำให้หน่องต้องทำตัวเด็กลงไหมคะ
คือทุกเรื่องเลย อ๋อผมก็เป็นของผมอะครับคือไม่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 ได้เด็กลงมันคือต้องเป็นยังไงครับ
แบว
แอบแบลอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีมุมกุ๊กกิ๊กหวาน
ครับ
ต้องมีกุ๊กกิ๊ก
แหวว
แอบแบลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออย่างนั้นเหรอฮะก็ก็อาจจะมีบ้างเนี่ยอาจจะมีมุมอย่างนั้นบ้างก็ก็เหมือนกับก็คุยกันในวัยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างไลฟ์สไตล์ต่อไปนี้เวลาไปเจอเพื่อนๆแก๊งเพื่อนๆเขาอะไรเงี้ยเตรียมตัวเตรียมตั้งรับขนาดไหน
อ๋อผมไม่เจอผมผมก็มี รู้จักบ้างอยู่แล้วแหละพวกแพทพวกเบลอะไรพวกนี้ก็มีรู้จักบ้างอยู่แล้ว
อืม อ่า อ่า
จริงๆมีคนแซวไหมคะว่าหน่องคบเด็กอะไรเงี้ยคนแซวเยอะไหมคะ
อ๋อ ไม่ไม่ เจอ
วันใหม่โอเคไหมฮะ
วันใหม่เจอคือเอาจริงเวลาวันใหม่ไปเจอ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 น้องเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับเป็นเพื่อนเล่นกัน
ตัวสูงเท่ากัน
ใช่ ใช่ น้องจะสูงเท่าเท่าวันใหม่แล้ว ใช่วันใหม่วันใหม่สูงเท่าน้อง
วันใหม่จะสูงเท่า
เออมันมาจากถึงบ้านน้องสิเออ
แล้ว ครับ
โอเคนะ
โอเคครับทุกอย่างโอเคครับผม
ไม่สรุปขอสรุปสถานะชัดๆหน่อยค่ะ
ยังไม่ใช่
เมื่อกี้มันออกมาจากปากพี่ไง
อยากฟังให้อยากฟังหน่องเรียกว่าเป็นแฟนค่ะ
อ๋อ จาก จากปากผมเหรอฮะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
โอเคก็ครับผม ก็
ดูเหมือนเขาจะเขินจริงนะหน่องเนี่ย
อันนี้เราเขินเลยใช่ไหม
แสดงฮะ
อ๋อไฟมันแรง
ครับผม เออรอแล้วกันเนี่ยเอาเอาไว้ข้างหน้าแล้วกัน
อ่า
ครับผม
โอเค
ขอบคุณครับ
คำเดียวก็ไม่ให้